สวัสดีครับ ผมเดย์พรีเมียมครับ วันนี้มาปล่อยรถให้กับลูกค้า เดี๋ยวให้ลูกค้าแนะนำตัวนิดนึงครับ ลูกค้าครับ
สวัสดีครับผมไพโรจน์นะครับนิ่มเหมครับ
นะครับ วันนี้พี่โรจน์ออกรถรุ่นอะไรครับ
เอ่อ ออกสี่ประตูครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ครับผม
นะครับพี่วิโรจน์นะครับ ก็คือเป็นลูกค้าเก่าของเดย์เองนะครับ วันนี้มาออกรถคันที่สองคันแรกก็คือเป็นสี่ประตู สี่ประตูยกสูง X Series วันนี้สี่ประตูตัวเตี้ย แอล ดี เอ นะครับทำไมถึงออกรถอีซูซุครับ
ประหยัดน้ำมันครับผมใช้ดีครับสมรรถนะเยี่ยมครับผม
ครับ แล้วทำไมถึงออกรถกับเซลเดย์ครับ
ออกง่ายครับ
ออกง่ายนะครับผมนะครับ
ครับ ออกได้ตามโปรครับผม
ครับผมนะครับ
สัญญาผ่านง่าย
ครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอีซูซุป้ายแดงทุกรุ่นนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม หก ห้า เก้า สี่ หก สาม เดย์พรีเมียมกับลูกค้า ลาตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ